วันนี้นะคะซูชิงมาเดินสำรวจคาเฟ่ที่เป็นแหล่ง hang out ของเกมเมอร์ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์คอนโซลค่ะเกมเมอร์คอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าบอร์ดเกมทั้งหลายก็มักจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะ ที่ Game Over Cafe ย่านทองหล่อแห่งนี้นะคะ และวันนี้ที่เราจะคุยกันเรื่องเกมก็พลาดไม่ได้แน่นอนเลยค่ะ ที่จะต้องพูดถึงเทรนด์ของเกมที่โด่งดังได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ AIS Digiclub พบกับตอน Live Streaming Game Trend ค่ะ นี่ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ ว่าใครที่ไหนจะชอบดูคนอื่นเขาเล่นเกมกัน แต่ตอนนี้ยอดวิวกลับเติบโตพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ยอด follower บนเว็บไซต์ twitch.tv เป็นเว็บสำหรับดูคนเล่นเกม Live Streaming โดยเฉพาะได้พุ่งขึ้นไปอย่างหยุดไม่อยู่เลยค่ะทำให้ Google ไม่รอช้า ปล่อยแอปทีเด็ดเป็นฟีเจอร์เสริมของ YouTube ที่มีชื่อว่า YouTube Gaming ออกมาเป็น community ใหม่ของเกมเมอร์ถ้างั้นวันนี้เราจะไปลอง Live Streaming กับ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ PlayStation กับ Xbox กันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าจะเล่นเกมคนเดียวก็คงจะไม่สนุกนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เราก็เลยมีแขกรับเชิญมาเพิ่มสีสันให้กับการเล่นเกมของเรา คุณเจนร้อยเสียงนั่นเองค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเจน ที่เขาว่าร้อยเสียงเนี่ยเขานับเลยใช่ไหมคะว่าร้อยเสียงจริง
อ๋อไม่ได้นับค่ะเป็นฉายาเปรียบเปยค่ะ
ๆเป็นฉายาแต่ว่าทำได้หลายเสียงเลย
ค่ะใช่
อยากลองฟังดูจังเลยว่าเสียงที่สามารถทำได้มีเสียงอะไรบ้าง ถ้าสมมติให้พูดว่า DigiClub แล้วทำหลาย ๆ เสียงได้ไหมคะ
ค่ะเสียงจริงจังจริงจังหน่อย
เฮ้ย เออเอาค่ะ
ค่ะถ้าเด็กก็ DigiClub อันนี้เสียงเด็กหญิงแล้วก็
อือฮึ อ่าฮะ
DigiClub เสียงเด็กชายอ่ะเสียงผู้หญิงก็ DigiClub เป็นเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายก็
อื ม
DigiClub อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ สู้ชิงทำได้เป็นเสียงซูเนโอะค่ะ DigiClub เสียง
ค่ะ <laughs> ใกล้เคียงค่ะใกล้เคียง
โดราเอมอนตอนเฮ้ยแต่ว่าทำได้หลายเสียงจริงๆค่ะ
โดราเอมอนตอนดิจิคลับใช่ค่ะจะส่วนมากจะเป็นเสียงการ์ตูนส่วนใหญ่
วันนี้ค่ะที่เชิญคุณเจนมาเนี่ยเพราะว่าตอนนี้คอนเทนต์เรื่องเกมเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมสูงมากแล้วก็จะมีอาชีพที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
Game Caster
อื ม
Game Caster นี่ก็คือจะเป็นเหมือนกับนักพากย์เกมที่เล่นเกมไปด้วยแล้วก็พากย์ไปด้วย วันนี้ค่ะเราก็เลยคิดว่าคงจะสนุกดีถ้าหากว่าเราจะให้คุณเจนมาช่วยพากย์เกมให้
อ๋อ ค่ะ
เราจะมีเกมค่ะจากของ 2 ค่ายก็คือ Sony PlayStation กับ Microsoft Xbox นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาจะมีคอนโซลที่เขาก็จะแข่งขันกันแล้วก็จะมีแฟนประจำของเขาทีนี้เนี่ยมันจะมีความ
ค่ะ
Exclusive ตรงที่ว่าเกม title ใหญ่ๆ ก็จะอยู่เฉพาะกับค่ายนั้นเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าอยากจะเล่นก็ต้องซื้อคอนโซลของเขา เราก็เลยเตรียมมาให้ 2 คอนโซลเลยค่ะ วันนี้มีทั้ง PlayStation แล้วก็มีทั้ง Xbox นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มจาก PlayStation กับเกม Uncharted 4 กันก่อน ซึ่งเป็นซีรีส์เกมที่โด่งดังบนคอนโซลนี้สู้ชิงกลัวว่าถ้าหากว่าคุณเจนเล่นเกมอาจจะเสียสมาธิในการที่จะพากย์เสียงเจ๋งๆให้ได้ เราก็เลยจะมีตัวช่วยค่ะ มีคนมาช่วยเล่นให้ขอตัวช่วยของเราเข้ามาเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ เยี่ยมมาก
คุณแมนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ เย้โอเค เดี๋ยวคุณแมนจะมาช่วยเล่นเกมนะคะ แล้วเราก็จะไม่ได้เล่นกันเองด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมา live stream ไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วย เราเข้าไปที่เกม broadcast เราจะเห็นว่ามันจะมีการถ่ายทอดสดการเล่นเกมต่างๆ ของผู้เล่นจากทั่วโลกเลย มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจตรงที่ว่าทำไปทำมามันกลายเป็นอาชีพ game caster ที่เขาได้เงินกันเยอะมากในแต่ละเดือน คือแบบวันๆหนึ่งก็เล่นเกมอย่างเดียว ก็คือเดี๋ยวคุณแมนจะเป็นคนเล่นเกมนี้ ในขณะที่คุณเจนก็จะพากย์
ครับ
ค่ะค่ะ
เสียงเล่าเนื้อหาไปด้วยใช้จินตนาการได้เต็มที่เลยนะคะ ว่าตัวละครของเราทำอะไรอยู่บ้างในระหว่างที่เราเล่นเกมนะคะ
<laughs> ค่ะ
เราจะ live stream ไปด้วย ซึ่งเราจะ live stream ผ่านทางกล้องของ PlayStation ตัวนี้ เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะไปอยู่บนแพลตฟอร์ม YouTube Gaming YouTube Gaming นี้นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ YouTube เปิดตัวขึ้นมาเพราะเล็งเห็นว่าคอนเทนต์บน YouTube ที่คนดูเยอะมากคือคอนเทนต์การเล่นเกม เดี๋ยวเราจะเล่นเกมพากย์เกมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้คนสามารถดูสดได้ผ่านทาง YouTube Gaming ด้วยค่ะ มือเล่นพร้อมนะคะมือพากย์พร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
คะ เราไปเล่น Uncharted 4 กันเลยค่ะ เริ่มเกมมาจะมีอะไรบ้างคะคุณแมน
ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคำคมของเฮนรี่เอเวอรี่นะครับ
ค่ะ คือพูดถึงพล็อตเกม คือเป็นคำคมที่พูดถึง Fortune แบบสมบัติ เนื่องจากมันเป็นเกมเกี่ยวกับการล่าสมบัติใช่ไหมคะเป็น character หลักของเรา
ใช่ครับผม มันจะอารมณ์ประมาณอินเดียนาโจนนะครับพี่
อันนี้พระเอก
อ๋ออินเดียนาโจน
ครับผม
น่าดุ
พระเอกมาแล้ว
มาละ
พระเอกบอกฉันขับเรืออยู่โอ้ my god เออ ที่ปัดน้ำฝนนี่ทำให้ฉันมองไม่เห็นน่ะ เออ แซมบอกมันพวกมันมาแล้วแต่ฉันจะยิงคุ้มกันให้ เออ อันนี้ยากอันนี้ยากพากย์เสียงปืนไม่ได้
ค่ะ ปัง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 
ปังปัง หรืออาจจะแบ๊วๆมาหน่อยปิ้วปิ้ว
เสียงแบ๊วๆในเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ปิ้ว
มันจะได้ขัดกันแบบปิ้วปิ้วโอ้ย
ใช่ค่ะ อันนี้จะลดอายุผู้เล่นลงมานิดนึง จากเป็นเกม18กว่าอาจจะเหลือ5ขวบโนบิตะฉันจะยิงคุ้มกันให้เอง ฝากด้วยนะโดเรมอนนะ เออ ฉันขับเรือไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลยอ่ะนายเนี่ยเรียนไม่เอาไหนก็ยังจะ
แล้วนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันแล้วคะเนี่ย มีแม่ชีโผล่มา
เป็นเรื่องแบบว่าย้อนวัยของพระเอกครับผม
พระเอกกำลังบ่น นั่นแซมนี่ เฮ้ยทางสะดวกฮึบ ฉันจะไปหาแซม ฉันจะออกไปแตะขอบฟ้าฮึบอ่ะ เขาฉันจะหักก่อนแน่ ฮึบ แซมนายรอฉันก่อนนะ อ้าอึ นั่นเขาหักพระเอก ฮึบฉันจะออกไปแตะขอบฟ้ากับนายย่าอ้าววิ่งวนฮึบมีใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่ทางสะดวกวิ่งเลยอ้าอุ๊ยจะ เกือบหลบไม่ทัน
In the meantime, I'm neglecting the other dozen boys.
ผู้ใหญ่ พวกนี้ ดูท่าทางมีพิรุธ อีกนิดนึงนี่เดินเฉยๆไม่ได้ต้องมีท่าเยอะตลอด เฮ้ยย่าเฮ้ยแซมนั่นไงแซมฉันมาแล้ว เฮ้ยพวกฉันรออยู่เร็วๆเข้าแป๊บนึงนะ ฮึบ ชาตินี้ก็ยังจะปีนไม่เสร็จสักที ถนนมีทำไมไม่เดินล่ะลูก
จากที่ดูกราฟิกของการเล่นเกมไปเทียบกับเกมที่ปกติคุณเจนเล่นแบบบนมือถืออะไรอย่างเงี้ย
คนละเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดอ่อนของภาพนะคะแม้แต่เส้นผมยังพลิ้วไหวได้เหมือนจริงมากๆค่ะ
เรามาอ่านคอมเมนต์กันนะคะ จากการที่เรา live stream เล่นเกมพากย์เกมกันไปนะคะ
ค่ะ
ก็มีคนแวะเข้ามาชมเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีคนส่งข้อความเข้ามามีหน้ายิ้มนะคะ มีบอกว่า is cool มี bang bang
แบงแบง
เขาช่วยหาให้เมื่อกี้เรานึกเสียงไม่ออกเรามีปังปังเรามี
อ๋อ ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วมีเปรี้ยงเปรี้ยงเขาเลย bang bang มาให้เราค่ะ
อ๋อ
เราพากย์เกมนี้กันมาสักระยะแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนบรรยากาศไปหาเกมที่มันแบบสยองขวัญสั่นประสาทกันบ้างนะคะ
หลอนเลย
หลอนเลยนะคะแค่ยังอยู่ข้างๆคุณก็หลอนแล้วค่ะ ไปเราไปเล่นเกมอีกเกมหนึ่งกันค่ะ AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS เกมสยองขวัญที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Until Dawn ต้องทำเสียงขอเสียงสยองขวัญหน่อย
ชอบ Until Dawn
โอ้ขนลุกขนลุก <laughs> ซึ่งเป็นเกมนี้ค่ะ เป็นเกม title ใหญ่มากที่ตอนแรกเนี่ยเขาออกแบบมาว่าจะเปิดตัวสำหรับ PlayStation 3 แต่ทำไปทำมาเนี่ยมันก็มาอยู่ที่ PlayStation 4 แล้วก็เป็นเกมที่เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่มาก จุดเด่นของเกมนี้นะคะ ก็คือการที่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็น Butterfly Effect ก็คือว่าทุกสิ่งที่ผู้เล่นทำที่ผู้เล่นตัดสินใจทำไปจะมีผลกระทบต่อพล็อตเรื่องที่จะเปลี่ยนไปตามการตัดสินใจนั้นๆ เท่เนาะเพราะฉะนั้นมันแปลว่ามันมี outcome ได้หลายแบบมากแล้วแต่เราจะใช่แล้วมันก็จะเล่นกี่ครั้งก็ได้
ไม่จำเจ
ลองเล่นเลยค่ะ
โอเคครับ
นี่ที่เราพูดถึง Butterfly Effect นะคะ ขึ้นมาเป็นสิ่งแรกที่เราเห็นตอนเริ่มเกมเลย เขาบอกว่าผีเสื้อเนี่ยมันแค่กระพือปีกทีเดียวก็อาจจะนำมาซึ่งเฮอริเคนได้ โห
ผมที่น่าสนใจ
ยิ่งใหญ่จริงๆ โดราเอมอนตอนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย
กระท่อมผีสิง
โอเค มาเริ่มเนื้อหาแล้วค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นตัวเด่นนะคะ อันนี้ชื่อเบธเบธ ในคืนฤดูหนาวที่ทุกคนต่างพากันสังสรรค์ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามาใกล้พวกเขา เอาเธอ วันนี้เธอแต่งตัวดูเฉยมาก ไม่ ฉันจะทำปาร์ตี้ ตามฉันมาฉันจะพาไปดูอะไร ดูท่าเดินซะก่อน
ตายแล้วเส้นผมผิวไหวมากเลย
มาภาพสวยมาก
อันนี้เริ่มเลยใช่ไหมคะ gameplay เราเริ่มแล้วนะคะ
พี่เจลองเล่นดูไหมครับ
โอเค ดีเลยค่ะ คราวนี้นะคะจะเล่นเกมไปด้วยแล้วก็พากไปด้วย คุณเบสเต็มที่เลยค่ะ
ฉันเดินงงอยู่ในกระท่อมปลายนา ฉันจะไปทางไหนดี
เขาจะขึ้นมาให้เราเลือกว่าเราจะไปทำอะไรสิ่งต่อไป
ปลุกจอร์จไหมคะเราปลุกจอร์จดีไหมคะ
แล้วมาปลุกบักจอร์จก่อนเฮ้ยจอร์จตื่นสิมีเรื่องแล้ว เธอจะไม่ตื่นจริงๆเหรอ บ้าเอ้ยฉันไปเองก็ได้ เปิดบ้าอะไรเนี่ยเธอออกไปข้างนอกเหรอ ฮันน่า
What's going on? Where's my sister going?
ฮันน่า เดี๋ยวฉันจะไปตามฮันน่าเองเธอไม่ต้องห่วงหรอก
It was just a
ไม่ได้นะกลางคืนแบบนี้หิมะมันอันตราย
เริ่มงงกับเสียงแล้วนะคะตอนนี้
ฮันน่าฉันจะไปตามเอง
ขอเสียงวิ่งขอเสียงวิ่ง นั่นแหละนั่นแหละ
ดูตามรอยเท้าแล้วกันนะ
แต่ถ้าชีวิตจริงมีอย่างนี้ก็ดีนะคะ คือมีช่วงเวลาตัดสินใจว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวา
ชีวิตจริงนี่ออกมาแค่หน้าบ้านก็
กลับบ้าน
โดนสัตว์ร้ายทำร้ายได้
นี่อะไร
นั่นอะไรนั่นกวางเหรอ กวางเรนเดียร์ เฮ้ยทำไมกวางต้องกลัวฉันอะ บ้าเอ้ยนี่อะไรกันเนี่ยฉันหนาวจังเลย
พี่ชายจ้ะ
พี่ชายฉันหนาวจังเลยอันน่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
Oh my god, you must be
เธอหนาวฉันหนาว เอานี่ไปใส่ก่อนนะกันความหนาวเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยออกมาทำไมคนเดียวฉัน มีอะไรเหรอ เน็ต เราหนีกันเถอะโอเคเราหนีกัน โอ้ฮันน่า ฉันไม่เป็นไร ฮะโทรศัพท์ฉัน
เขาหนีอะไรกันคะคุณ
มันเป็นเหวแล้ว
ปีศาจแต่ว่าหิมะ
โอเค
เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ มันใกล้เข้ามาแล้ว จับมือกันไว้นะเธอจะไม่เป็นไร เรายังไม่ตายใช่เรายังไม่ตายกอดฉันไว้นะ ไม่ มันจะช่วยเราหรือเปล่า
จับมือผมเอาไว้
ไม่ละ
โอ้โห
อ้าว ตายเลย อันนี้คือเมื่อกี้เจนเลือกจับมือแต่อ้า
คือเลือกเพื่อนนั่นเองนะคะเลือกไม่ยอมปลดอ๋อก็ตรงตามที่เห็นพยากรณ์เมื่อกี้เลยตายคู่เลยโอเคค่ะเราก็เล่นเกม
ใช่
Signature ของ PlayStation กันมาหอมปากหอมคอแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าของรายการค่ะเราจะลองไปเล่นเกม Signature เกมเด่นของ Microsoft Xbox กันบ้างเดี๋ยวกลับมาชมรายการกันต่อค่ะ เดี๋ยวนี้เกมฟอร์มใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบน PlayStation หรือ Xbox ต่างก็นำดาราฮอลลีวูดเข้ามาเป็นจุดขายด้วยกันทั้งนั้นค่ะ โดยการใช้ Technology ที่มีชื่อว่า Performance Capture ที่นิยมใช้ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาใช้กับเกม โดยจะมีการสร้างเซต อุปกรณ์ประกอบฉาก รวมถึงผู้กำกับเพื่อไกด์อารมณ์นักแสดง มีเซ็นเซอร์ขนาดเล็กแปะตามจุดต่างๆ เพื่อเก็บการเคลื่อนไหวของสีหน้าและท่าทาง เพื่อให้ character ในเกมนั้นใกล้เคียงกับความเคลื่อนไหว และการแสดงอารมณ์ของมนุษย์ให้มากที่สุดค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มมาแล้วนะคะ เราจะมาอยู่บน Xbox แทนแล้วค่ะ เมื่อกี้เล่น PlayStation ไปแล้ว ตอนนี้มา Microsoft Xbox บ้าง ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมที่เป็น Signature ค่ะคุณเจน
ค่ะ
อยากจะชวนมาดูก่อนนะคะว่า Xbox เนี่ยมันจะมีเมนูข้างบนหลักๆให้เลือก 3 เมนูนะคะ
ค่ะ
อันแรกก็จะเป็นหน้า Home เราจะเห็นว่านี่จะเป็นเกมที่เราเตรียมที่จะเล่นแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่นข้างล่างนี่ค่ะ My Stuff เรามีเกมอะไรของเราบ้างนะคะ ส่วนพอไปด้านขวาที่เป็น One Guide อันนี้ค่ะ จะเห็นว่าความแตกต่างระหว่าง Microsoft Xbox กับ Sony PlayStation เมื่อกี้นะคะ ก็คือว่านอกจากจะมีเกมแล้ว ก็ยังมีความบันเทิงในรูปแบบอื่นรวมอยู่ในนี้ด้วยจะมีทั้งหนัง
ค่ะ
มีทีวีโชว์ แล้วก็มีไลฟ์ทีวี มีแอปต่างๆนะคะ จะเห็นมี Netflix Hulu ทั้งหมดเนี่ยถูกรวมไว้ที่หน้านี้หน้าเดียว สมมุติว่าเล่นเกมเล่นมาสักพักแล้วเราก็เริ่มเบื่อเราอาจจะอยากดูหนังบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็อาจจะมาหาหนังหาทีวีโชว์ที่เราอยากจะดูในนี้ได้
ค่ะ
นี่มีกีฬาด้วยนะคะ มันเป็นการรวมความบันเทิงที่ครบหลาย ๆ ด้าน แล้วก็ให้เราสามารถอยู่กับมันไปได้เรื่อย ๆ เกมที่เราจะให้คุณเจนช่วยมาพากย์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเกมที่เป็น signature หลักของ Xbox อีกเกมหนึ่ง ซึ่งก็คือเกม Quantum Break นั่นเองเราจะมีคนที่เล่นเกมนี้บ่อยๆ
ควอนตัม เบรก
เล่นจนเชี่ยวชาญมาเป็นแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณปรินค่ะเรียนเชิญค่ะ มาเล่นเกมกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เขาเล่น Quantum Break มาจนเขาชินละ
เซียนแล้วใช่ไหมคะ
เซียนเลย ก็เลยจะทำหน้าที่เป็นผู้เล่นแล้วก็เราก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะพากย์เสียงไป เนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้าง
เขาเรียกว่า
คือจะบอกว่า
คะ
Quantum Break เนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผมเล่นของ PS 4 ก่อน
อืม
พวกเกม Signature ต่างๆเนี่ยอย่างพวก Last of Us หรืออะไรเงี้ยคือ
อืม
กราฟิกต่างๆมันดูดีมากอะจนผมสงสัยว่าเฮ้ยแล้ว
ค่ะ
Xbox อะ จะเรียกศักดิ์ศรีคืนยังไง
อ่าฮะ
กับเกม Signature ที่จะออกมา คราวนี้พอลองเล่น Quantum Break อะด้วยคอนเซปต์มันบอกว่า
อืม
time is power
อืม
การใช้เวลาเป็นอาวุธ คือแค่ฟังแค่นี้ก็เฮ้ยเจ๋ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณสู้ชิงลองดูว่า คือความอลังการของกราฟิกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยของเอฟเฟกต์อ่ะมันเยี่ยมมาก
อือฮึ โอเค
คือจริงๆ เดี๋ยวนี้เกมพวกแนวเนี้ย ถ้าเป็นเกมใหญ่เขาจะใช้
อืม
ดารามาเล่น
ค่ะ
ดาราฮอลลีวูดจริงๆมาเล่นเลย แล้วก็เป็นโปรโมทโฆษณาไปเลยว่าเอ้ยมีดาราคนนี้มาเล่นนะ
คือมาเล่นเป็นแบบออกท่าทางให้ด้วยกันที่แบบว่าจะ mark การเคลื่อนไหวต่างๆของ
ใช่
character ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเราคนดูก็จะรู้เลยว่าเออเนี่ย คนเนี้ยมาเล่น
อืมอ๋อ
เรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดอยู่ในห้องแลบอันหนึ่งที่ทำการทดลองเกี่ยวกับย้อนเวลาแล้วคราวนี้มันเกิดระเบิดขึ้น
อืม ค่ะ โอ้โฮ
พอระเบิดขึ้นเนี่ยตัวเราเนี่ยจะมีพลังพิเศษบางอย่างในการหยุดเวลานี่ไง
อุ๊ยเจ๋ง
เนี่ยคุณสู้ชิงลองดูดิเอฟเฟกต์ต่างๆของมันนะ
สุดยอดแล้วเกมใหญ่ๆเนี่ยมักจะชอบมีแบบการเอานำหนังมาสลับกันเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะมีพลังเหมือนกับแบบ ใช้เวลาในเป็นอาวุธจริงๆอ่ะเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันคือ
อืม
time is power มันจะมีหยุดเวลาแล้วก็ทำให้ตัวเราเร็วขึ้น
อืม
อืม
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง
ภารกิจเราคือต้องไปช่วยเวลนะคะ
ปึ๊บ เนี่ยอันนี้คือถ้าเกิดสมมติเราสามารถที่จะเห็นแบบเขาเรียกว่า echo of time
ว้าว
อะฮะ
คือร่องรอยของกาลเวลาที่ทิ้งไว้เห็นไหมแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
อื ม
ถูกใจคนชอบอ่ะ
ล้ำมากอย่างกับซีรีส์ไซไฟ
เนี่ย
ใช่ค่ะเหมือนซีรีส์มาก
คือ echo of time จะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องไปไหนต่อนี่ไงเห็นปะ
พระเอกจะได้ยินทุกอย่างและเห็นทุกอย่างเลยอุ้ยนะ
เห็นไหมเนี่ยแล้วดูเออเจ้าเจ้าเจ้า
โอ้ มียืนค้างตะลึงนิด
โอ้ยโอ้ยโอ้
อ้าว อุ้ยพรุนไหม
พรุนแล้ว
<laughs> ด้วยความที่เป็นพระเอกค่ะพระเอกจะต้องไม่ตายพระเอกจะอยู่ยงคงกระพันเกือบ เลือดมาแล้วค่ะจะรูด
<laughs>
นี่ฮะมันเป็นความมัน
ดูเหมือนจะถูกยิงพรุนมาหลายรอบแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ แต่เรา mutant แล้วไงฮะเรา
อ๋อ
mutant แล้ว
แม้แต่แจ็คเก็ตก็ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรครับพระเอกไงครับ
ยอด
คนที่เขาเป็น Game Caster เนี่ยเขาก็ต้องคิดตลอดเวลาเลยนะคะ
ไป
ว่าจะต้องพูดอะไร
ว่าจะพูดอะไรใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ซึ่ง
เพราะต้องมีจินตนาการเหนือคนดูไปอีกก้าวหนึ่งว่าไม่ใช่แค่เล่นคนเดียวแต่ต้องถ่ายทอดได้ด้วยอะคุณปินทำได้ไหมคะเล่นเกมไปด้วยพากย์
จะเลี้ยงยาก ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ครับสมาธิเสียหมดฮะ
ไปด้วยเนี่ย ขอแค่ให้ไม่สบถออกมาก็แค่นี้ก็เก่งแล้วใช่ไหมคะ
คือปกติก็ไอเออออาอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะแบบว่ามีอาการแบบบางที
อืม
มันแบบกวนใจจริงๆนะคนเหล่านี้
ค่ะ
มันจะดูแบบน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็บอกนะว่าเวลาที่เราเล่นเกมที่เป็นแนวแอคชั่นแบบนี้ค่ะการที่เราสามารถที่จะพูด ตะโกนอะไรออกมาได้สบถออกมาได้มันทำให้มันดี
มันสะใจ
เพราะว่ามันสามารถที่จะระบายความรู้สึกออกมาได้
ใช่
คือเวลาคนเห็นเกมที่มันเป็นการยิงกันเยอะๆเนี่ยคนมักจะรู้สึกว่าจะทำให้ก่อเกิดความรุนแรงในความเป็นจริง ในโลกความเป็นจริงไปขโมยรถไปอะไรแบบนี้ แต่ผลการวิจัยเขาบอกว่าที่จริงแล้วมันเป็นเพราะความหงุดหงิดในการที่เล่นไม่ผ่านต่างหากที่มันแบบต้องระบายออกมา
เรามาระบายตรงนี้ แต่พระเอกคนนี้ผมว่าจำไม่ได้เขาเล่นเรื่องอะไรแต่จริงๆอันเนี้ยเขาก็เป็นพระเอกเขาเล่นเรื่อง X-Men นะ
อืม อ๋อ
X-Men ที่เป็นแฟนกับโรกคนที่แบบจับอะไรแล้วเป็นพิษอะ
อาๆ โอ้โฮนี่ก็มาเป็นหน้าเขาเลยใช่ไหมคะ
ส่วนตัว ใช่เอาเขามาแสดงเลยแล้วก็ส่วนตัวร้ายเนี่ยจะเป็นคนที่ถ้าใครเคยดูเกม
อืม
Game of Thrones อะ
อะฮะ
คนที่เล่นเป็นลอร์ดเบลิชอะ
เป็นซีรีส์
อ๋ออืม
คือเป็นตัวร้ายเรื่องนี้เลย เป็น main role เลย
ก็เปรียบเสมือนเป็นอีกแบบคล้ายๆกับหนังไปเลยเนาะเป็นความบันเทิงอีกแบบไปเลย
ใช่
สร้างจากคนจริง
สนุกค่ะสนุกคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูคอนโซลเกมแบบพกพาทั้ง PlayStation Vita และก็ Nintendo 3DS ค่ะ เราก็เล่นคอนโซลเกมใหญ่ๆกันไปแล้วนะคะ เราก็เลยจะมาแนะนำเป็น gaming console นะคะ เป็นเครื่องเล่นเกมที่พกพาได้ อย่างแรกเลยนี่ค่ะ เครื่องโปรดสู้ชิงเลย Nintendo 3DS ที่เรียกว่าเป็น
อืม
3DS หรือว่า 3DS เนี่ยก็เพราะว่ามันสามารถเปิดกราฟิก 3 มิติได้ ปุ่มตรงนี้ค่ะ พอปรับปุ๊บเนี่ยความที่มันแบบตรงนี้จะเป็น 2 มิติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปรับเสร็จปุ๊บ โอ้โห มันจะมีความลึกมีมิติ ซึ่งเขาก็มีการเตือนไว้นิดนึงว่าอย่าเล่นในโหมดนี้นานๆ แล้ว Nintendo 3DS เนี่ยจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือการมี 2 หน้าจอค่ะคุณเจน หน้าจอข้างล่างนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส หน้าจอข้างบนเอาไว้ดูเฉยๆ หน้าจอข้างล่างก็คือเราเลือกอาวุธได้เลยด้วยการที่จิ้ม
ค่ะ
ในขณะที่หน้าจอหลักของเรายังเล่นไปได้เรื่อยๆแบบนี้
อืม
เปลี่ยนปืนนะคะ มันก็ง่ายๆเลย มาดูของอีกค่ายนะคะ คราวนี้กลับมาที่ PlayStation แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบพกพาค่ะ
ค่ะ
PlayStation Vita จุดเด่นของมันเนี่ยก็อยู่ที่กราฟิกเกมก็เหมือนกับ PlayStation ที่เราเห็นกราฟิกเกมเท่ๆเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะจำลองขนาดนั้นมาอยู่บนเครื่องเกมที่สามารถพกพาได้ การเล่นเกมหลักๆของทั้ง Nintendo แล้วก็ PlayStation Vita นี่ค่ะจะค่อนข้างแตกต่างกัน อันนี้เนี่ยมันจะสะใจคนชอบเล่นเกมที่ให้ความสำคัญกับกราฟิกมากกว่า ก็จะเห็นว่าการแสดงผลจะดูดีกว่าเมื่อกี้ที่เราเล่นนิดนึง จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากมันสามารถที่จะ Remote Play ได้ คือสมมุติว่าคุณเจนเล่นเกมบางเกมที่มันรองรับนะคะ เล่นอยู่ที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่าแบบต้องออกไปทำงานแล้วว่าแต่ยังอยากเล่นเกมนี้อยู่ ก็เล่นต่อบนนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
มันสามารถต่อกันได้เลยเอาละค่ะวันนี้เราก็เล่นคอนโซลกันมาเยอะเลยนะคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ลองมาทั้งเล่นเกมแล้วก็ได้ทั้งพากย์เกมด้วย
ค่ะ ค่ะก็สนุกดีค่ะไม่เคยลองพากย์เกมแบบเล่นเหมือน caster อย่างนี้เลย
ค่ะ อ๋อปกติก็คือจะเน้นพากย์การ์ตูนอย่างเดียวใช่ไหมคะคิดว่ามันเป็นทักษะที่มันแตกต่างกันมากไหมคะการพากย์เกมกับการพากย์การ์ตูนเนี่ยค่ะคุณเจน
ก็ ใช่ค่ะ คนละเรื่องเลยค่ะเพราะว่า การพากย์การ์ตูนจะมีบทให้เรา
อืม ค่ะ
แต่อันเนี้ยค่ะ เราต้องลุ้นไปกับตัวละครว่ามันจะไปในทิศทางไหน
อืม
เราก็ต้องพากย์เดี๋ยวนั้นนะคะเหมือนคิดบทสดตอนนั้น
อืม การเล่นเกมเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็น ความบันเทิงที่ก่อให้เกิดความรุนแรงทำให้เด็กเสียการเรียนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการที่จะมาบอกว่าจริงๆแล้วการเล่นเกมเนี่ยมันสามารถฝึกทักษะได้เยอะทั้งหมดเนี่ยสำคัญอยู่ที่ความพอดี
ใช่ ค่ะ
หากว่าเราเล่นเกมที่มันมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะคะมันก็ไม่ดีกับสุขภาพทั้งนั้น
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเจนมากเลยค่ะที่เป็นแขกรับเชิญในรายการเรานะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้านะคะซูชินก็จะกลับมาอีกครั้งค่ะพร้อมกับ Technology ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นในรายการ AIS Digiclub ค่ะวันนี้เราสองคนลา